ถ้าหากเชฟโรเลตยังอยู่ เราอาจได้ใช้กระบะไฟฟ้ารุ่นนี้กับเชฟวี่ซิลเวอราโดเรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ในอนาคตทั่วโลกกัน สำหรับใครหลายคนนะที่ชื่นชอบรถสัญชาติอเมริกันนะอย่างเจ้าตัวค่ายเชฟโรเลตนะถ้าจำได้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ยินข่าวใหญ่ที่แบบต้องบอกว่าสะเทือนวงการรถยนต์บ้านเราเลยนะครับนั่นก็คือการปิดตัวลงของบริษัท General Motor หรือที่เรารู้จักกันในค่ายรถยนต์เชฟโรเลตนี่เองนะซึ่งอันนี้เขาปิดในฝั่งเมืองไทยนะก็คือปิดทั้งโรงงานส่วนของผลิตนะครับที่ฝั่งจังหวัดระยองนะครับและเรื่องของการทำตลาดแบรนด์เชฟโรเลตในประเทศไทยทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้นะเขาไม่ได้ปิดแค่ในฝั่งไทยอย่างเดียวนะปิดทั้งฝั่งอินโดนีเซียออสเตรเลียเองนะครับซึ่งอันนี้ไปถึงต้องบอกว่าเป็นนโยบายของทางบริษัท General Motor ที่บริษัทแม่ที่อเมริกาเนาะเขามีนโยบายมาตั้งแต่ปี 2557 ปีที่แล้วนะครับโดยที่ประธานบริหารของทาง GM นะฮะชื่อมิสเมอรี่บาร่านะครับนางผู้นี้เขาก็บอกว่าเขาต้องการจะปรับโครงสร้างของบริษัท General Motor ในเครือใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยรูรั่วมันเต็มไปหมดนะเราไปทำตลาดประเทศนู้นประเทศนี้นะขายได้ไม่กี่รุ่นบ้างกลายเป็นว่ามันเกิดค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะเป็นรูรั่วน้ำซึมบ่อทรายไปหมดสู้อย่างนั้นอ่ะถ้าทำตลาดแล้วมันไม่โตอ่ะตัดทิ้งให้หมดนะครับเอาเงินเหล่านี้มาทุ่มกับตลาดที่สามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างฝั่งอเมริกาดีกว่าไหมนะเอามาทุ่มพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่อย่างเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้เงินในการพัฒนาวิจัยสูงมากนะครับก็เลยกลายเป็นว่าพอเกิดนโยบายนี้มาก็เลยปิดตลาดในประเทศที่ดูแล้วไม่สามารถเติบโตได้เนี่ยก็ปิดไปเนาะอย่างในเมืองไทยถ้าใครจำได้นะเชฟโรเลตเองเนี่ยมาทำตลาดโอ้โหต้องบอกว่าหลายสิบปีแล้วนะตั้งแต่รุ่นแรกถ้าผมจำได้ช่วงยุคตอนพาราดอนยังดังๆเลยนะฮะตอนที่ตีเทนนิสเนี่ยเขาเปิดตัวเชฟวี่เซฟิล่านะครับหรือเชฟโรเลตเซฟิล่าที่เป็นตัว SUV crossover นะแบบโอ้โหทนโอ้อันนี้มากแล้วทนมากนะคือเป็นรถแบบอเนกประสงค์นะฮะแล้วก็มาเปิดตัวเจ้าตัว SUV ที่เป็น Captiva นะครับแล้วก็มีรถเก๋ง Optra นะฮะแล้วก็มาเป็นกระบะ Colorado นะครับจนสุดท้ายมาเป็นกระบะดัดแปลง PPV 7 ที่นั่งก็คือเจ้าตัว Trailblazer นี่เองนะซึ่งสุดท้ายพอทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยก็เหลืออยู่ไม่กี่รุ่นนะที่ทำตลาดขายได้จริงๆก็เหลือแค่ Captiva นะครับเหลือแค่โคโลราโดแล้วก็ Trailblazer นี่เองนะครับก็กลายเป็นว่าพอขายเหลือแค่ 3 รุ่นแล้วมันก็ทำแล้วมันไม่คุ้มใช่ไหมไม่สามารถทำอย่างอื่นออกมาได้นะครับซึ่งพอมาวันนี้นะทาง General Motor หรือทาง GM เนี่ยเขาก็ได้พยายามพลิกฟื้นนะหลังจากที่หายไป 2-3 ปีเนี่ยครับเขาก็ไปซุ่มพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับจนล่าสุดนะปีที่แล้วเนี่ยต้นปีนะครับได้เปิดตัวนะรถต้นแบบสำหรับเจ้าตัว GMC Hummer นี่เองนะถ้าใครจำได้ด้วยรูปลักษณ์ที่มันเป็นรถเหมือนคล้ายๆรถทหารน่ะแบบคันใหญ่ๆนะครับของเดิมมันเป็นเครื่องยนต์แบบ V6 V8 นะพอมันทำเป็นไฟฟ้าคือกำลังมันมหาศาลแถมมันประหยัดนะประหยัดกว่าน้ำมันแน่นอนอ่ะก็ว่าเลยนะครับพอเปิดตัวออกมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะซึ่งอันเนี้ยเขาใช้แพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับก็คือแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าชื่อ Ultium Battery นี่เองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับไอ้เจ้าตัวแพลตฟอร์มเนี้ยเขาจะเอามาปรับนะยืดรถปรับขนาดได้เอามาใช้ได้กับรถทุกรุ่นภายในเครือของ GM ทั้งหมดนะครับเพราะ GM เองก็มีหลายแบรนด์บนมือนะครับไม่ว่าจะเป็น Cadillac Chevrolet GMC เองนะมันก็ยืดรถปรับขนาดได้เหมือนอารมณ์แบบเอาทามิยามานะครับแกะออกมาลังถ่านอยู่ข้างหน้าเปลี่ยนแค่ฝาครอบข้างบนก็เปลี่ยนรุ่นแล้วอารมณ์เดียวกันนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะเขาก็ได้เปิดตัวมาเป็นตัวที่ 2 ออกมาก็คือเจ้าตัว Chevrolet กระบะ Silverado นี่เองนะเป็นกระบะไฟฟ้านะครับขนาดเล็กกว่า GMC หน่อยนะฮะแต่ก็ถูกบอกว่าออกมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยซึ่งหากวันนี้มองไปในฝั่งอเมริกาเองตลาดกระบะใหญ่มากนะครับถ้าดูอย่างรุ่นพี่ที่เปิดออกมาก่อนอย่าง Ford F150 Lightning เนี่ยเปิดออกมาเนี่ยคนจองไปร่วมแบบ 200,000 คันน่ะจนวันนี้เขาปิดรับจองแล้วเพราะว่าผลิตไม่ทันนะฮะคนจองมาเยอะมากฉะนั้นเขาก็เลยมองว่านี่มันคือโอกาสยังไม่มีใครจับจองพื้นที่ยังไม่มีเบอร์หนึ่งที่ถาวรนะเขาก็เลยเร่งเปิดตัวเจ้าตัว Silverado ออกมานะเพราะว่าอย่าง GMC Hummer มันเป็นรถสไตล์กระบะก็ได้ SUV ก็ได้นะมันก็ดูใหญ่ด้วยท้าคนมันก็ไม่ชอบนะถ้ากระบะก็กระบะไปเลยนะครับพอ Silverado ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเชื่อไหมว่ามีคนเข้ามาจองถึง 110,000 คันในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือนนะฮะโหต้องบอกว่าเนี่ยตอบรับดีนะเพราะว่า F150 ไม่รับแล้วก็เลยมาจอง Silverado นะฮะก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าตัว Silverado เองเนี่ยมันพัฒนามาบนแพลตฟอร์มที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าแบบ 100% เลยนะครับซึ่งมันจะต่างกับเจ้าตัว F150 นะที่มันเอาเจ้าตัว F150 แพลตฟอร์มที่เป็นน้ำมันเนี่ยมาปรับให้เป็นไฟฟ้านะครับมันก็จะแตกต่างเรื่องของสมรรถนะการประหยัดพลังงานแน่นอนการดีไซน์ขึ้นมาเพื่อสำหรับไฟฟ้าโดยตรงมันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับลูกค้าที่จองเจ้าตัวกระบะ Silverado เข้ามานะจะได้รับรถอีกประมาณ 1 ปีให้หลังนะครับทาง GM จะจัดส่งนะโดยจะจัดส่งเริ่มจากเจ้าตัว Chevy Silverado รุ่น Work Truck นะครับซึ่งอันเนี้ยจะจัดส่งในช่วงกลางปี 2023 นะส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น RST First Edition นะหรือเป็นตัวกระบะใช้งานตามบ้านรุ่นแรกนะครับอันนี้จะส่งประมาณช่วงปลายปี 2023 หรือปลายปีหน้านี้เองนะสำหรับเจ้าตัวไอ้ Work Truck เนี่ยมันคืออะไรนะเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัว Work Truck เนี่ยจะเป็นรถกระบะที่เอามาใช้เชิงพาณิชย์นะครับก็คือเหมือนเอากระบะมาไว้ขนของที่เป็นไฟฟ้าพูดง่ายๆนะโดยที่ราคาจำหน่ายเจ้าตัวเนี้ยเขาต้องการทำให้มันถูกให้คนเอาไปใช้งานจริงๆนะเริ่มต้นอยู่ที่ 39,900 US ดอลลาร์นะหรือถ้าตีเป็นเงินไทยตีกลมๆอ่ะ40,000 เหรียญคูณ 30 ก็ประมาณ 1.2 ล้านบาทนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น Work Truck นะโดยที่สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าต่อ 1 การชาร์จจะวิ่งได้ประมาณสัก 400 ไมล์หรือประมาณ 643 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับโดยที่มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 510 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 832 นิวตันเมตรนะครับสามารถลากจูงได้นะด้วยน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักลากจูงได้อยู่ที่ 3,628 กิโลกรัมนะหรือประมาณ 3.6 ตันนะครับแล้วก็สามารถบรรทุกได้อยู่ที่ 544 กิโลกรัมบางคนบอกเฮ้ยทำไมมันบรรทุกได้น้อยจังอ่ะต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะพอมันหนักแบบมันมีแบตเตอรี่ที่มันค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่ากระบะไฟฟ้ามันใช้กำลังค่อนข้างเยอะพอมันแบตเตอรี่มันใหญ่นะฮะน้ำหนักบรรทุกมันก็หายไปนะครับเหลือแค่ 500 กว่ากิโล ส่วนอีกรุ่นนะครับก็คือเจ้าตัวรุ่น RST First Edition นะอารมณ์เหมือนตอนที่เปิดตัว GMC Hummer First Edition นะก็รุ่นนี้เขาก็จะใส่ออปชันให้เยอะหน่อยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาเปิดตัวอาจจะแรงสักนิดหนึ่งนะอยู่ที่ 105,000 US ดอลลาร์นะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3 ล้านกว่าๆนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับมีกำลังอยู่ที่ 664 แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 1,056 นิวตันเมตรก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยน้อยกว่า 4.5 วิแน่นอนนะ ส่วนจำนวนมอเตอร์ยังไม่บอกนะว่าใช้กี่มอเตอร์นะครับ แต่ถ้า 4 wheel drive ผมว่าอย่างน้อยต้อง 2 มอเตอร์ขึ้นไปนะ ถ้าสไตล์รถกระบะต้องประมาณ 2 ถึง 3 มอเตอร์ขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่จอง First Edition เข้ามาด้วยราคาที่มันแพงแสนแพงเนี่ยแสนกว่า US ดอลลาร์นะครับ คุณจะได้ระบบนะฮะก็คือไอ้ระบบขับพวงมาลัยหักเลี้ยวได้ 4 ล้อนะครับเหมือนอารมณ์ GMC Hummer นะฮะไอ้ระบบขับเลี้ยวแบบ 4 ล้อนะฮะแบบไอ้เจ้าเรียกว่าระบบโหมดปูนะครับ แล้วก็สามารถนะฮะมีปรับระดับตัวโช้คความสูงต่ำได้นะครับ เพราะว่าตัวโช้คเป็นโช้คแบบอากาศนะสามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็สามารถต่อไฟออกไปใช้งานได้นะ Vehicle to Load Vehicle to Grid นะเอาต่อไปใช้ตามบ้านได้เช่นกันนะครับสำหรับการต่อออกไปใช้ในเครื่องมือเนี่ยสามารถรองรับได้เครื่องมือขนาดแบบ 10.2 กิโลวัตต์นะก็พอๆกับตู้ไมโครเวฟได้นะคือกำลังที่สามารถจ่ายไฟออกมาได้ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ เจ้า 2 รุ่นนี้นะ ทั้งรุ่นWork Truck แล้วก็ตัว First Edition เองเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยรองรับการชาร์จได้ถึง 350 กิโลวัตต์นะสำหรับไฟ DC Fast Charge เนาะก็คือพูดง่ายๆ10 ชาร์จ 10 นาทีเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 166 กิโลเมตร เจ้าตัวนี้นะพอหลังจากที่ขาย First Edition ออกมาเนี่ยก็จะซอยเป็นรุ่นย่อยตามออปชั่นออกมานะมีตั้งแต่ 50,000 นะฮะจนถึง 80,000 US ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 1.5 ถึง 2.4 ล้านบาทสำหรับเจ้าตัว Silverado รุ่นหลังจากรุ่น First Edition ไปนะครับนอกจากนี้นะทาง GM เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะลงทุนนะการผลักดันเรื่องของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้เติบโตขึ้นนะครับโดยที่เขาตั้งเป้าไว้นะจะผลิตรถใหม่ออกมาทั้งหมด 20 รุ่นนะฮะแล้วก็จะต้องผลิตให้ได้ 1 ล้านคันภายในปี 2025 นะหรืออีก 3 ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่านะครับปีหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องขายได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ 300,000 คันนะถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลยนะล่าสุดนะครับมีการประกาศลงทุนครั้งใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทาง GM ประกาศลงทุนนะ 7,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 210,000 ล้านบาทนะถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่นะของบริษัท General Motors ที่เปิดมา 113 ปีนะครับแทบจะเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ยกเครื่องโครงสร้างใหม่ของบริษัททั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนยกเครื่องเจ้าตัวรายการผลิตเดิมนะที่ผลิตเป็นรถน้ำมันเนี่ยวันนี้เขาต้องผลิตให้เป็นไฟฟ้าต้องลงทุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือรายการผลิตแบบใหม่ทั้งหมดนะครับรวมกระทั่งเรื่องของโรงงานผลิตแบตเตอรี่เองนะซึ่งก็ต้องบอกว่าลงทุนไม่ใช่น้อยนะครับหลังจากที่ GM เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีปัญหามาในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับยอดขายตกลงความเชื่อมั่นน้อยลงนะครับเจอเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาทำออกมาก่อนหน้านี้ก็อย่าง Chevrolet Bolt นะฮะหลายคนก็เห็นว่าไฟไหม้บ่อยนะความเชื่อมั่นก็หายไปฉะนั้นพอมาปีนี้เนี่ยเขากลับมาบนทางเดิมนะที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของกระบะไฟฟ้าเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าในฝั่งตลาดอเมริกันให้ได้เนี่ยฉะนั้นพอเขากลับมาทุ่มการพัฒนาตัวนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นได้ไม่ยากนะครับอย่างโรงงานแบตเตอรี่นะฮะก็มีการจับมือกับทาง LG Energy นะก็มีการพัฒนาเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับแพลตฟอร์ม Ultium นะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะผลิตให้ได้ 50 กิกะวัตต์อาวต่อปีนะครับซึ่งอันนี้เป็นโรงงานที่ 3 ในฝั่งอเมริกันนะที่แรกนะครับอยู่ที่โอไฮโอที่ 2 ก็คือเทนเนสซีและที่ล่าสุดที่จับมือกับ LG Energy เนี่ยอันนี้เขาอยู่ที่รัฐมิชิแกนนะครับส่วนอีกเงินที่ลงทุนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปยกเครื่องนะครับก็คือรายการผลิตโรงงานที่อยู่เมืองโอไลออนรัฐมิชิแกนนะก็คือจะเอามาผลิตเจ้าตัวกระบะไฟฟ้าอย่างเจ้าตัว Chevrolet Silverado นะครับแล้วก็มีตัวใหม่ที่จะปล่อยออกมานะฮะก็คือเจ้าตัวค่าย GMC ชื่อรุ่น Celia นี่เองนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหเขาจะปล่อยออกมาอีกหลายรุ่นนะฮะตอนนี้มีแว่วๆนะรุ่นที่น่าสนใจที่จะปล่อยออกมาอีกนะนอกจากกระบะแล้วเนี่ยก็ยังมีเจ้าตัว Chevy Equinox นะฮะรุ่น EV นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถเชฟโรเลตนะฮะที่จะเอามาแทนที่เจ้าตัว Chevy Bolt นะฮะEquinox นะไม่รู้อ่านชื่อถูกนะฮะที่เป็นไฟฟ้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว SUV crossover นะครับวิ่งได้ 483 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับ ราคาน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ 30,000 US ดอลลาร์หรือประมาณไม่เกินล้านน่ะ ก็เอาแบบว่าเอามาแทนที่ Chevrolet Bolt ของเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเรียกความเชื่อมั่นนะฮะ และยังมีตัวที่เอามาเป็นพรีเมียมเลยนะครับที่จะเอามาขายก็คือค่าย Cadillac นี่เองนะรุ่น Lyriq นะฮะซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มจะเห็นโฉมกันแล้วเป็น SUV crossover อีกเช่นกันนะฮะนี่ยังไม่รวมนะฮะรถที่มีออเดอร์ค้างของทาง GM นะไม่ว่าจะเป็นนะครับของ Silverado จองเข้ามา 110,000 คัน ของ Hummer 59,000 คันนะยังมีอีก 25,000 คันที่เป็นรถตู้ไฟฟ้า เอาไว้พวกเชิงพาณิชย์ขนของ FedEx DHL เนี่ยก็ยังมีออเดอร์ค้างอยู่นะฮะก็จะเห็นว่านะการกลับมาของ GM ครั้งนี้นะก็มีตลาดรองรับนะครับแล้วก็มีความต้องการที่ยังรออยู่อีกเยอะนะสำหรับอนาคตใหม่ของการปรับตัวสู่ยานยนต์ไฟฟ้าของ GM เนาะซึ่งแต่ก็น่าเสียดายนะก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าวันนี้แบรนด์ GM อยู่ในบ้านเรานะครับเรายังอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้กระบะไฟฟ้าอย่าง Silverado ก็เป็นได้นะครับด้วยดีไซน์ที่สปอร์ตนะดูทันสมัยนะครับใครๆเห็นก็ว้าวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังที่เป็นไฟฟ้านะครับแถมต้นทุนผมเชื่อว่าน่าจะทำได้ถูกกว่า Ford F150 เพราะว่าด้วยแพลตฟอร์มเนี่ยเขาผลิตนะใช้กับทุกค่ายนะครับบนมือของ GM ที่มันมีหลายค่ายนี่ก็คือความได้เปรียบของทาง General Motors หรือ GM นะซึ่งน่าจะทำได้ถูกกว่า F150 แน่นอนนะก็ลองมาติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตลาดกระบะไฟฟ้านะครับของ GM นะเจ้าตัว Chevrolet Silverado นี่เองนะเพื่อนๆดูถึงนี้แล้วนะคิดเห็นว่ายังไงสำหรับกระบะไฟฟ้า อยากให้มาทำตลาดประเทศไทยหรือเปล่า แต่ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะฮะแต่ Ford อาจจะมีลุ้นว่า Ford ยังอยู่ในไทยนะ คิดเห็นว่ายังไงก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อยากจะสนับสนุนนะ สามารถสนับสนุนได้ตาม QR code ที่ขึ้นอยู่ตามนี้นะครับ หรืออยากสนับสนุนมาเป็น YouTube รายเดือน หรือ Facebook Support ก็ทำได้เช่นกัน หรือจะเป็นเนี่ยนะเสื้อมนุษย์ไฟฟ้าสวยๆ เอาไปใส่เท่ๆก็ทำได้นะมีลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะเราไม่ได้พูดถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้านะเรากำลังพูดถึงอุตสาหกรรม แห่งอนาคตที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะยังรอเราอยู่นะครับการส่งต่ออากาศดีๆ ต่อไปไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นอกเหนือจากเรามองแค่เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับก็ถ้ามีอะไรเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับ